โอเคอ่ะอัปเดตผลงาน AR3NA หน่อยค่ะ ตอนนี้ทำอะไรอยู่บ้างอ่ะพิมก่อนเลย
ค่ะ
ค่ะ
อ๋อก็ตอนนี้เราเพิ่งมี YouTube Channel กันนะคะก็ฝากทุกคนเข้าไป
อืมอืม
subscribe ด้วย แล้วก็เพิ่งทำโปรเจกต์กันเหมือนกัน เดี๋ยวจะมีเพลงออกมาค่ะ แล้วก็กำลังซ้อมกันอยู่ค่ะ
อืม อืมช่วงนี้เหมือนเงียบเงียบหายไปก็แต่ว่าก็ทำงานกัน
ก็ซ้อมทุกวัน
ซ้อมยังไงบ้างช่วงนี้ต้องฟิตตัวเองยังไงบ้าง
ซ้อมยังไงบ้างคะ
จริงเรา เราก็ซ้อมเต้นซ้อมร้องซ้อมแรปกันตามปกติแล้วนะคะ แล้วก็จะมีงานอะไรก็ฝากติดตามด้วยค่ะ
ซ้อมกันหนักหน่วงไหมคะ สำหรับพวกเราเองเลย
หนัก
ก็หนักอยู่ค่ะหนัก
หนัก หนูพูดเลยว่าหนัก
เออ
เพราะว่าหลายชั่วโมง
เออ อืม
วันละหลายชั่วโมง
อ่ะอย่างมินซอเองต้องฝึกภาษาไทยมากขึ้นไหม
ใช่ค่ะหนูพูดหนูเรียนภาษาไทยค่ะ
อุ้ย อ๋อเพื่อนพูดได้เก่งขึ้นไหมคะ
เก่งขึ้นค่ะ
ฟังออกหมด
เออ
แล้วก็แบบพยายามพูดกับน้องเป็นภาษาไทย
อะฮะ ใครเป็นคนสอน ส่วนใหญ่จะใครจะเป็นคนสอนน้องคะ หรือว่าช่วย ๆ กัน
ช่วยกันคุย
Who teaches you more Thai? Me or Jatam?
เอ่อ
Me.
พริมค่ะ
เออ
<chuckles>
เอออยู่อยู่เมืองไทยเหงาไหมแบบ you lonely in Thailand ไม่เหงาเลย
ไม่เงาค่ะไม่เงา
เพื่อนเพื่อนต้องช่วยแบบว่าแกะคลายเหงาให้น้องยังไงบ้าง
ใช่ค่ะก็แบบบางวันเออซ้อมเสร็จพาน้องออกไปกินข้าวไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยค่ะตามประสาแบบวัยรุ่น
ไปกินข้าว
อืมอย่าง AR3NA เองเดี๋ยวจะมีแผนต้องกลับไปฝึกที่เกาหลียังไงบ้างเอ่ย
อ๋อจริงๆ ตอนนี้แบบดูช่วงเวลาอยู่อะค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวแอลลี่กลับไปก่อน
อืมอืม อืม
แบบสลับกันค่ะ
อืมอืมอืม
เสียเสียดายโอกาสไหมอะในช่วงที่ผ่านมา อะไรอย่างเงี้ย มันมีสถานการณ์ต่าง ๆ มาทำให้แบบแผนงานของเรามันต้องสะดุดไปด้วยอะค่ะ
เออมันมัน
จริง ๆ แบบบางอย่างมันก็เรียกว่าอะไรพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสนะคะก็แบบ
เออ
การที่มันมีโคโรนาหรือมีอะไรอย่างเงี้ยก็ให้
ใช่
ใช้เวลาให้เราแบบศึกษามากขึ้นว่าแบบว่าเราต้องทำอะไรยังไง หรือว่าเราชอบแบบไหนอยากทำเพลงอะไรหรือว่ามีเวลาซ้อมมากขึ้นด้วย
อืมจริงๆแอบมีท้อไหมคะพอแบบมันแบบทำเพลงในช่วงนี้เปิดตัวในช่วงโควิดอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
ก็มองได้สองแบบอะค่ะ ก็ถ้าท้อเราก็แบบมันก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น
อืม
ก็ตอนนี้พวกเราแบบพวกเราต่างคนต่าง hype กันเองอะเนาะ
อืมอืมอืมแต่เดี๋ยวแต่มานะคะมีแบบมีท้อบ้างไหม
จริงๆมีท้อไหมมันก็ต้องมีบ้างแหละค่ะแต่ว่าเราก็แค่คิดว่าเออเราเอาเวลาช่วงเนี้ยไปฝึกซ้อมดีกว่าพอ comeback เราจะได้แบบจึ้งกว่านี้
อ๋อ
อืม heal heal ตัวเองขึ้นมายังไงคะกับความท้อที่เราบอก
How do you heal yourself?
음,
힘들 때는
그냥 언니들이 도와줘서 잘 이겨내고 있습니다.
อืม
เขาบอกว่าแบบเราคุยกันอย่างเงี้ยเขาก็แบบรู้สึกแบบดีขึ้น
อืม อืม อืมอ่ะอ่ะอย่างเพลงใหม่ที่ที่กำลังทำอยู่นี่มันจะจึ้งเบอร์ไหนอ่ะ
อ่า
<laughs> spoil นิดนึง
จริงๆ ตอนนี้เรายังแบบคุยกันเรื่องแนวเพลงเรื่องทำคือแบบแต่ละคน
เออ
เออ
ก็มีไอเดียของตัวเองอะค่ะ
อืมอืม
แต่รอบนี้แบบเขาอยากให้เราใส่ไอเดียเข้ามาจะได้รู้สึกแบบเป็นเพลงตัวเองอะไรอย่างเงี้ย
แสดงว่าจะได้มีส่วนร่วมมากขึ้น
ใช่
อืมน่าจะได้เห็นกันเมื่อไหร่ plan
เร็วๆนี้ค่ะเร็วๆนี้
ภายในปีนี้อ่า
นี้เร็วนี้
ภายในปีนี้
ก็คือจะแดนกระจายเหมือนเดิมไหม
หรือเปล่า
อืม
หรือเปล่า
เออ
เราขอไม่พูดดีกว่า
เอออยากให้รอดู
ไว้ติดตาม
ด้วย
ใช่ค่ะ ไว้รอดู
ด้วยอะไรต่าง ๆ สถานการณ์ต่าง ๆ หรือว่าอะไรต่าง ๆ เงี้ย มัน มันทำให้ความคิดของเราในเป้าหมายในการเป็นศิลปินต่าง ๆ เงี้ย มันมี มันเปลี่ยนไปบ้างไหมอะคะ?
อ๋อ สถานการณ์ตอนนี้เหรอคะ จริง ๆ ก็เหมือนด้วยช่วงโคโรนาด้วยมีแบบศิลปินใหม่ขึ้นมาเยอะเราก็มีโอกาสได้เรียนรู้แบบแนวเพลงใหม่ๆอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อย่างตอนเนี้ย T-pop ก็กำลังมามากๆ เราก็แบบได้ศึกษาหลายๆวงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็แบบมีความสนใจเกี่ยวกับ industry นี้มากขึ้นด้วยจริงๆ
อืม แล้วเรา เรามองว่า เขาเป็นคู่แข่งไหม?
ก็ไม่มองเป็นคู่แข่งมองว่าเป็นแบบครูอย่างเงี้ยค่ะ ได้เรียนรู้จากทุกคนน่ะ แล้วก็แบบจริงๆก็อยากเป็นเพื่อนกับหลายๆคน
อืม จุดแข็งของวงเราคืออะไรคะ?
จุดแข็งของวงเราเหรอคะคืออะไรคะหนูว่ามันคือความแบบ
หนูว่า
ตลก
ไม่ หนูว่ามันคือแบบความ unique ของเพลงด้วย เพราะแบบด้วยความที่ว่า production เราอยู่ที่เกาหลีอะค่ะ มันก็เลยแบบอาจจะ unique กว่าวงอื่น
อ่ะฝากให้แฟนๆได้ติดตามของเราหน่อยอ่ะยืน
ฝากติดตามพวกเรานะคะ
ค่ะก็จะมีอะไรออกมา coming soon ค่ะ
อา โอเคค่ะ
โอเคค่ะ
ติดตามข่าวบันเทิงได้ที่ NineEntertain ทุกช่องทาง กดไลค์กดแชร์ด้วยเนาะ